ต้มยำ ต้มยำ ต้มยำปลาทูจ้ะพี่น้องจ๋า อ๋อ เต็มหม้อคือเก่า ต้มยำปลาทูใส่เห็ด ตำพริก ตำกระเทียมหอมเนาะ หอมแดง กระเทียม ใส่เห็ดนางฟ้า เขือเทศ ผัก ขึ้นฉ่าย ต้นหอมผักชี โอ้ ปลาทูโลหนึ่งกับ ยอดเลย อร่อย อร่อยกันเด้อ เปื่อยมาแล้ว ปิดก่อน ปิดไฟ ได้เวลาตักเสิร์ฟ กินผักเยอะๆ ผักเยอะๆ อร่อย จวดกัน